สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Marvel Super War นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ผู้เล่นเบื้องต้นทั้งหลายเนาะว่าเฮ้ยเกมเนี้ยมาเล่นกันยังไงนะครับผมและการยืนเลนยังไงนะครับทำให้เราแบบว่าไม่ตายง่ายนะครับผม ถามว่าจะเป็นไปได้เลยไหมว่าผมอยากไม่ตายเลยครับผมก็ อาจจะเป็นไปได้และก็อาจจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าตัวเราเองอ่ะจะต้องมีการไฟท์แล้วก็ช่วยเพื่อนๆด้วยเอาละครับผมเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงนะครับผมว่าเลนเนี่ย ที่เราจะต้องอยู่ต้องเดินไปเนี่ยคือเลนไหนอ่ะโอเคทีนี้ขึ้นอยู่กับฮีโร่นะครับที่เราเลือกมานะว่าฮีโร่ที่เราเลือกมาเนี่ยคือตัวไหนในเริ่มต้นเบื้องแรก ขออภัยครับ ในเบื้องต้นตอนแรกครับผมเราจะได้ฮักน้องเขียวมาก่อนนะครับซึ่งฮักเนี่ยคือเขาจะเป็นอยู่ในตำแหน่งเลนบน ถามว่าเนี่ยไปอยู่เลนกลางได้ไหมเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่า ไม่ควรไปอยู่เลนกลางนะครับฮักถามว่าอยู่เลนล่างได้ไหม สำหรับผมมองว่าได้ทั้งเลนบนและเลนล่างนะครับผมสำหรับฮักนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันถามว่าอ้าวแล้ว ผมเนี่ยจะทำยังไงดีในช่วงเริ่มต้นนะครับผมของการเดินนะครับเราก็จะเดินไปทางที่เลนบนที่ฮักเนี่ยเขาเดิน เราก็เดินได้เลยนะครับผมเดินเข้าไปเลยในป่าแล้วเข้ามาดู ในกรณีที่ว่าถ้าเกิดมีเพื่อนเรานะครับมาฟาร์มนะครับเราก็อาจจะยืนช่วยเพื่อนก็ได้เพราะว่าในช่วงระยะเวลาแป๊บหนึ่งนะครับผมประมาณ30วิแค่นี้ครับ คือ เพื่อนเราหรือว่า creep ฝั่งตรงข้าม มันยังดันไปไม่ถึงไหนฝั่งศัตรูก็ยังไม่มาเราก็ยังมีเวลาประมาณช่วยเพื่อนเนี่ยเราฟาร์มได้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องไปตี creep จน ตี monster ให้ตายนะแค่ตีสักครึ่งนึงแล้วก็ไปยืนเลนเราได้เลยนะครับผม การยืนเลนนะครับก็อย่าพึ่งพรวดเข้าไปตรง ในจุดนี้นะเดี๋ยวผมจะปาให้ดูก่อน อย่าเพิ่งพรวดนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าพอหลังจากที่เราไปช่วยเพื่อนฟาร์มมาแล้วเนี่ย มันจะมีฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาซุ่มอยู่ไหมซึ่งควรจะเดินอ้อมมา ยืนเข้าตำแหน่งก่อนในเลนบน ถามว่าแล้วฮักเนี่ยมันดียังไงในช่วงแรกนะครับผมขอแนะนำเพื่อนๆเลยว่าฮักเนี่ยให้ up skill หนึ่งมาเลย แล้วเราทำการเช็คพุ่ม มีคนอยู่ไหมถ้าไม่มีโอเคเรามาเดินดูได้ เป็นไงครับโอเคนะถ้าถามว่าพุ่มต่อไปล่ะ เราก็รอ cooldown แล้วเราก็ลองปาไปอีกรอบหนึ่งไม่มีโอเค ทีเนี้ยจะเป็นพื้นฐานละ คือเราอย่าพยายามเดินเลยไปนะครับผมในส่วนที่ว่า เลยจุดตรงเนี้ยไป เพราะจุดตรงนี้ไปอะครับผมมันจะเริ่มเป็นโซนที่อันตรายละ ซึ่งเวลาพวก ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามมาเนี่ยคือจะมีการปะทะกันในช่วงตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็พยายามให้อยู่ในเลนเราประมาณนี้และเราเนี่ยก็ทำการโจมตีอยู่ประมาณแถวนี้ก่อนก็ได้ และถามว่าเนี่ยในช่วงว่าถ้าเรา มายืนอยู่ตรงนี้ล่ะแต่เรามองไม่เห็นพุ่มข้างล่างเนี่ย ศัตรูอ่ะอาจจะ มายืนดักเราแล้วเราก็ มาลอง ปาดูก่อนมีคนอยู่ไหมไม่มีเราก็เดินเข้ามาได้นะครับผม อันนี้คือเบื้องต้นนะครับของการยืนเลนบนนะ ทีนี้ในกรณีที่ว่าเราพอเรายืนเลนบนนะครับผมแล้วเลนบนเนี่ยมันไม่มีอะไรให้เราทำละ ศัตรูหายไปแล้ว monster creep เราเคลียร์หมดเรียบร้อยแล้วเราก็เดินไปช่วยเพื่อนในเลนกลางได้นะครับแนะนำนะครับผมว่าอย่าเดินผ่านแม่น้ำไปตรงๆเลยเพราะว่าเราอาจจะถูก gank จากฝั่งตรงข้ามได้หรือว่าอาจจะถูกตืบได้เลยนะครับพยายามเดินอ้อมนิดนึงนะครับเพื่อ save ตัวเราด้วย เพื่อ save หลายๆอย่างด้วยนะครับไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเกิด เมื่อเราเข้ามายืนในเลนกลางนะครับถ้าเรามาช่วยเพื่อนนะครับเราก็สามารถที่จะแบบ เดินได้แต่ว่าเลนกลางเนี่ยมันจะเป็นช่วงทางเดินที่สั้นนะครับ อย่าพยายามเดินเลยไปถึงช่วงประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแบบที่สั้นซึ่งมันสามารถถูกโจมตีได้ทั้งซ้ายและขวานะครับผมจากฝั่งตรงข้ามนะ ซึ่งเราจะตายฟรีๆ ให้พยายามอยู่ตรงกลาง นี่สำหรับว่าฮีโร่ที่อยู่เลนกลางนะครับผม สามารถเนี่ย คือต้องบอกว่าเลนกลางเนี่ยควรจะให้ฮีโร่ที่มีความคล่องตัวการเคลียร์ creep ที่เร็วอยู่เลนกลางเพราะว่า ถ้าเวลาเราหนีเนี่ยเราสามารถหนีได้เร็วกว่าอย่างฮักเนี่ยกว่าจะเดินกว่าจะเคลียร์ creep เสร็จแต่ละตัวนะครับผม มันนานเดี๋ยวผมเปิด creep ให้ตะลุยเข้ามาดูนะครับ ในช่วงจังหวะนี้นะครับถ้าเกิดเราเนี่ยเรามายืนเลนกลางก่อน เพื่อนเราไม่มีเลนกลางมาเลยแต่หน้าที่เราอาจจะอยู่เลนบนหรือเลนล่างเราก็อาจจะแบบมายืนเลนกลางนิดนึง แล้วเราก็คอยมองคอยช่วยเพื่อน แล้วถ้าไม่มีอะไรเราก็จะลงไปข้างล่างก็ได้หรือว่าเราจะขึ้นไปข้างบนก็ได้ทีนี้ผมมาดูให้ว่าทำไมฮัง มันถึงไม่เหมาะกับการที่อยู่เลนกลาง เพราะการโจมตีของเขามันเบา มันจะเน้นการแบบว่าสโลว์เขาซะมากกว่าอันนี้เดี๋ยวไว้พูดกันในเรื่องของตัวละครของเขาเนาะ ทีนี้ในการที่เราจะเดินลงไปเลนล่างอะครับผม เราก็คอยระวังอย่างตรงเนี้ยเราไม่รู้ ว่าเฮ้ยมีศัตรูแอบซุ่มอยู่ไหม เข้าไปก่อนได้เลย เช็คมันคือการเช็คพุ่มเช็คว่าศัตรูมีอยู่ไหมเมื่อไม่มีเนี่ยพุ่มนี้น่าสงสัยไหม ถ้า skill เรายังไม่ cooldown ไม่เสร็จให้เดินอ้อมเข้ามานะครับแต่ถ้าไม่มีเราสามารถเดินได้เลย และพุ่มตรงเนี้ยก็เป็นพุ่มที่อันตรายเช่นกันซึ่งเราจะมองไม่เห็นเลยว่าตอนเราเดินมาเนี่ย ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้แอบมาอยู่ไหมเราสามารถเช็คพุ่มได้ถ้าไม่มีเราสามารถเดินเข้าไปข้างในได้เลยนะครับการยืนเลนเนาะ ทีนี้การยืนเลนเนี่ยถามว่าทำไมเลนล่างอ่ะ มันมี2ตัว ซึ่งในฮีโร่นะครับผม จะมีทั้งหมด5ตัวเลนบน1ตัวเลนกลาง1ตัวเลนล่าง2ตัวป่า1คน แล้วทำไมเลนล่างมี2คนอธิบายให้ฟัง นั่นก็คือเจ้าเสือ Black Panther ตัวเนี้ยต้องบอกว่าต้องเสือเจ้าเสือม่วงแล้วกันเนาะไม่ใช่ Black Panther สิ มันคือ จุดที่ฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งเราอะครับผมมาเก็บเพื่อที่จะทำให้แบบว่าเราได้บัฟพลังในการโจมตีเพิ่มขึ้น ซึ่งจุดเนี้ยจะมีการปะทะกันเยอะหน่อย มันเลยทำให้เลนล่างเนี่ยมีฮีโร่2ตัว โอเคเนาะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆงงก็คือตรงเนี้ยผมอาจจะอธิบายเร็วก็ขอโทษด้วย ถามว่าตรงเนี้ยแล้วพุ่มล่ะทำยังไงเหมือนเดิมครับเช็คเพราะ ฮักเนี่ยมันสามารถเช็คได้ก่อนและสามารถวิ่งหนีได้เลย ง่ายๆเดี๋ยวผมทำให้ดูก็คือยิงปุ๊บผมไปแล้วครับ ประมาณแบบนี้ได้เลยนะครับเราไม่รู้นี่ว่ามีหรือไม่มี ทั้งสองพุ่มนี้ก็เช่นกันนะครับเราสามารถเนี่ยเช็คได้เลย แล้วเราก็สามารถเดินทีเนี้ยพอเรามาอยู่ตรงกลางแล้วเนี่ย เราสามารถดูได้แล้วว่าเฮ้ยฝั่งเนี้ย มุมมองเนี่ยเราจะมองกว้างขึ้นซึ่งเราจะเห็น ทั้งซ้าย และขวาตรงนี้นะครับว่า จะมีฮีโร่เนี่ยมาหาเราตอนไหนแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าให้เดินอยู่ประมาณตรงกลางก่อนเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเราเนี่ย ค่อยๆเริ่มโจมตีแล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆดันขึ้นไปแต่ถ้าเราแบบเอ้ย ดูในแมป จะมีปัญหาอะไรไหมจะเกิดอะไรขึ้นไหมพยายามอยู่แถวนี้ก่อนเพราะถามว่า เพราะอะไร เพราะถ้าเมื่อเรายืนอยู่ตรงนี้เราสามารถเช็คพุ่มตรงนี้ได้ว่าเขาจะมาไหม ถ้าเขามาเราก็ถอย อันนี้คือเบื้องต้นนะครับผมในการที่แนะนำเนาะ ถ้าเพื่อนๆงงก็ ลองดูว่า สิ่งที่ผมอธิบายเนี่ยมันโอเคไหม ตอนนี้คลิปกำลังตีนะครับผมแล้วก็ดันเข้าไป ให้คลิปตีไปนะครับ เอาล่ะทีนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของการส่งสัญญาณเนาะว่า เราอยู่เลนกลางเนี่ย เราสามารถคลิกได้เลยนะครับว่า ตรงจุดเนี้ย Panther ม่วงเนี่ย เรารีบส่งสัญญาณให้เพื่อนว่ารีบโจมตีได้เลยเพราะว่าศัตรูเนี่ยไม่มีแล้วเดี๋ยวได้จุดเนี้ย เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันอีกทีนึง แต่ทีเนี้ยผมจะมาสอนในเรื่องของที่ว่าการบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ย จุดเนี้ย อันตรายนะ ซึ่งถ้าเราเห็นนะครับว่า ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย เขาเข้ามาเดี๋ยวผมเปิดฮีโร่ฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับให้เขาอะเดินเข้ามาหาผมก่อน แล้วเดี๋ยวผมทำให้ดู ว่ามันอันตรายไหม เราสามารถเตือนฮีโร่ฝั่งเราฝั่งเพื่อนได้เลยว่าจะเป็นยังไง ทีนี้หักมาแล้ว ผมอาจจะอยู่เลนบนนะครับ สมมติว่านะตอนนี้ผมอยู่เลนบน และฮักเนี่ยฝั่งตรงข้ามเขากำลังจะบุกเข้ามาตรงกลาง ซึ่ง ไม่มีการป้องกันเลยไม่มีอะไรเลยเนี่ยครับฮักหายไปละ เขาบุกมาถึงป้อมแล้วเราสามารถกดที่ตรงนี้ได้นะครับผมและเราสามารถเตือนได้กดไปที่ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้เนี่ยว่าเขาเข้ามาโจมตีแล้วหรือ เราสามารถกดไปที่พื้นที่ว่างนะครับ ว่า
Attention!
ตรงนี้ระวัง
An allied turret has been destroyed.
เขามาแล้วเนี่ยครับ เราสามารถเตือนได้ซึ่งถ้าฮีโร่เพื่อนๆเราเห็นนะครับผมเขาก็จะรีบเข้ามาช่วยทีนี้ทั้งนั้นน่ะก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนจะดู map กันบ้างไหมเพราะมีหลายคนคือไม่ค่อยดู map กัน ไม่งงเนาะ อย่างเงี้ยเนี่ย ในเมื่อมีคนเตือนละผมก็จะเข้าเลนไปพยายามเดินอ้อมนะครับเห็นผมเดินไหมผมจะไม่เดินเข้าไปตรงๆนะครับเพราะว่าถ้าผมเดินเข้ามาในช่วงระยะประมาณขนาดเนี้ย ฝั่งศัตรู อาจจะเดินเข้ามาหาและในป่าโดยที่เราไม่เห็นพยายามอ้อมเข้ามานะครับ แล้วก็กันเขาไว้ก่อนอย่าให้เขาเข้ามาใกล้อะไรพวกนี้เดี๋ยวตรงนี้ก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง โอเคยืนนิ่งๆไปก่อนนะฮัก เนี่ยครับผมทีเนี้ยเราก็คลิกไป เป็นไงครับ คือการยืนเลนนะครับอย่าพึ่งเข้าไปลึก เพราะถ้าการที่เราเข้าไปลึกอะครับมันก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาสามารถโจมตีเราอะได้อย่างง่าย เดี๋ยวผมปิดคลิปแป๊บนึงนะครับผม เอาล่ะถามว่าทีนี้ผมอยู่เลนบนนะครับ แต่ผม อยากเดิน ไป ข้างบนเลนฝั่งตรงข้าม ผมไปได้ไหม ไปได้ครับ พยายามดูแมปก่อน ดูแมปนะก่อนนะครับว่า ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาอยู่แถวไหน ถ้าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเขาอะ มีการโชว์ขึ้นมาแค่ตัวเดียวแสดงว่าตัวอื่นๆอาจจะไปอยู่ในป่า ฝั่งของเขาซึ่งเราอาจจะมองไม่เห็นหรือว่าอาจจะอยู่ในฝั่งป่าเราแล้วซึ่งเราก็อาจจะมองไม่เห็นเช่นกัน เพราะอย่างนั้นด้วยความปลอดภัยพยายามเช็คผมเน้นย้ำนะครับพยายามเช็คพุ่มก่อนจะเดินเข้าไปนะครับ ถ้าไม่มีเราก็เดินเข้าไปได้นะครับ ถ้าอยากจะลองเนาะว่าเป็นยังไง เป็นไงบ้างครับพอจะเข้าใจเนาะไม่น่ายาก หรือถ้างงยังไงก็ บอกกันได้นะครับผมอาจจะพูดเร็วไปพูดช้าไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของพวก positive พวก monster ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมไว้จะมาพูดให้ฟังอีกทีนะครับผมว่าพวกเนี้ย Surtur หรือว่า Panther ตัวสีม่วงข้างล่างเนี่ย มีประโยชน์ยังไงหรือว่า buff แดง บัฟฟ้าในทีมเราเนี่ยมีประโยชน์ยังไง แล้วก็การตีป้อมนะครับผมพยายาม อันนี้อธิบายให้เพื่อนฟังก่อน ป้อมนะครับผมถ้าเราไปเจอ ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามอยู่ในป้อม อย่าพยายามเดินเข้าไปในป้อมมากนะครับ เพราะถ้าเดินเข้าไปในป้อมเนี่ย ป้อมจะโจมตีเราครั้งแรกไม่เท่าไหร่ แต่ครั้งที่2เนี่ย ครั้งที่3เนี่ยลดฮวบหนักๆเลยนะครับ เนี่ยโดนไป4ครั้งลดไปครึ่งหลอด มันจะโจมตีเราแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆ พยายามให้ creep ดันก่อนอ่ะเดี๋ยวผมให้ creep ฝั่งผมดันขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ควรจะให้ creep ดันเข้าไปก่อนนะครับ เราไม่ควรจะเดินเข้าไปก่อน creep นะ creep ในเกมนี้นะครับผมจะมีทั้งหมด4ตัวนะ มันจะตบตีกันทะเลาะกันอะไรก็ให้มันทะเลาะกันให้เสร็จแล้วเราก็อาจจะไปช่วยมันทะเลาะนิดนึง ซึ่งมันจะได้เคลียร์เร็วๆนะครับผม เนี่ยครับ มันก็จะมีตัวรถขาเดินได้ดุกดิกดุกดิกมานะครับผม พยายามเคลียร์ creep ให้เร็วอย่างเงี้ยพวกนี้นะครับ โอเค ทีนี้ฝั่ง creep ฝั่งเราเดินเข้าไปนะครับผม เราถึงค่อยเดินเข้าไปนะครับ ซึ่งเราก็จะไม่โดนการโจมตีของป้อมเนาะ ซึ่งมันก็จะง่ายขึ้น แบบนี้นะครับ แต่ป้อมเนี่ย มันก็จะตี creep ฝั่งเรา ซึ่งเราดูดีๆนะครับ ดูเลือด creep ฝั่งเราดีๆนะ ซึ่งเราตีเพลินนะครับผม เราอาจจะเจ็บตัวได้นะครับ เนี่ยครับทีนี้ creep ฝั่งเราจะตายแล้วเราก็ถอยมานะครับ ให้ creep ชุดต่อไปครับ ดันขึ้นมา อันนี้คือ basic พื้นฐานนะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ พยายามอย่าเข้าไปลึกสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เลนกลางนะครับผมแนะนำว่าให้อยู่ระหว่าง Panther เนี่ย Panther สีดำเนี่ย2ตัวตรงนี้นะ อย่าไปยืนอยู่ตรงกลางตรงนี้มาก เพราะว่าเราอาจจะโดนล้วงเนี่ยจากทางขวาแล้วก็ทางซ้ายได้ อาจจะพุ่งมาอัดเราพุ๊บหลับได้เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามผมต่อๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าจะมีคลิปยังไงต่อๆไปเดี๋ยวจะมาแนะนำนะ